มาเปิดประเด็นกันค่ะคุณผู้ชม เรียกว่าโยนกันเดือดเลยล่ะค่ะ เพจปลดแอกเอาตัวรอดนะคะ ชิงประกาศไม่รู้เรื่องว่าใครทำลายรถตำรวจ อ้างการเผาคือสันติวิธีค่ะ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ การชุมนุมได้สิ้นสุดลง โดยมีการประกาศให้มวลชนเนี่ยแยกย้ายกันกลับบ้านในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาที และทางเพจเยาวชนปลดแอกนะคะ ได้บอกว่าโปรดติดตามการนัดหมายอย่างใกล้ชิดในครั้งต่อไป ขณะที่การชุมนุมดังกล่าวก็เกิดความชุลมุนอย่างมากเพราะหลังจากการประกาศยุติการชุมนุม ถือว่าเป็นการเริ่มต้นการปะทะเดือดค่ะ เพราะยังพบผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะ อารมณ์เนี่ยค้าง ไม่ยอมเดินทางกลับค่ะ และไปรวมตัวกันอยู่ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อีกทั้งก็ยังพบว่าเกิดเหตุเผารถควบคุมผู้ต้องหาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่จอดอยู่บริเวณถนนพญาไทขาเข้าด้วย ใกล้กับโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ต่อมาทางเพจ Facebook เยาวชนปลดแอกนะคะ ได้โพสต์คลิปของรถตำรวจที่ถูกเผาพร้อมกับเขียนข้อความว่า ประชาชนโต้กลับ เผารถตำรวจสิ้นซาก พร้อมกับติดแฮชแท็กนะคะว่า รัฐบาลฆาตกร ม็อบเจ็ดสิงหา ซึ่งก็มีคอมเมนต์จากมวลชนที่คอยติดตามสถานการณ์เนี่ยออกมาบอกว่า อย่ายั่วยุให้ประชาชนใช้ความรุนแรง เจ้าหน้าที่มีปืนมีระเบิด แต่พวกเรามีอะไร สู้อย่างสันติดีกว่า ถ้าเผารถตำรวจมีความผิดรุนแรง คือการทำลายทรัพย์สินของชาติจนทำให้เกิดการติดแฮชแท็กใน Twitter นะคะว่า แบนฟรียูธค่ะ วิจารณ์การกระทำที่มีการเผารถของทางเจ้าหน้าที่ และการไปม็อบที่นำมาซึ่งความรุนแรงในทุกๆครั้ง ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงดึกที่ผ่านมาทางเพจของเยาวชนปลดแอกนะคะ ก็ได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับการชุมนุมเมื่อวานนี้ว่า ทางเยาวชนปลดแอกขออภัยทุกท่านที่สื่อสารผิดพลาด จากโพสต์การเผารถตำรวจ ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดว่าฝ่ายใดเป็นคนทำ โดยในตอนแรกมีรถตำรวจขับเข้ามาในพื้นที่ม็อบอย่างน่าสงสัย ไม่ทราบแน่ชัดว่ามีอาวุธสลายม็อบอยู่ในรถหรือไม่ เราจึงเข้าใจว่าการเผารถเป็นการป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้อาวุธปราบผู้ชุมนุม และเรามองว่าการเผาสิ่งที่นำมาปราบปรามประชาชนคือสันติวิธีอย่างหนึ่ง จึงได้โพสต์ด้วยเจตนาปกป้องเส้นสันติวิธีนี้ เราขอน้อมรับทุกคำวิพากษ์วิจารณ์ และจะนำข้อผิดพลาดไปปรับปรุงต่อไปค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ